วันพฤหัสบดีที่ 3 ธันวาคม 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานรินทิราเทพยวดี กรมราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ไปในพิธีสวดเจริญมหามงคลรวมศาสนา 5 ศาสนา 3 ธันวา สืบสานพระราชปณิธาน ธรรมราชินีรวมใจภักดี น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พ่อแห่งแผ่นดินณพระลานพระราชวังดุสิต ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานทุกๆพระองค์นะคะ ทรงเป็นมิ่งขวัญของชนชาวไทยไปตลอดกาล ขอให้ทุกๆพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญ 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 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับรถยนต์ไฟฟ้าพระที่นั่งทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในการเสด็จพระราชดำเนินในพิธีสวดเจริญมหามงคลรวมศาสนา ณ พระลานราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ